ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นการเปลี่ยนแปลงของช่องผมไหมวันนี้ห้าร้อย sub แล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไหมมันห้าร้อย sub แล้ว ช่อง KONGTAB คุงมันห้าร้อย sub แล้ว ห้าร้อย sub แล้ว ห้าร้อย sub ทั้งทีต้องทำอะไรวะ ต้องแจกของซะหน่อยไหมจัดไปเลยค่ะท่านผู้ชมวันนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชม intro กันก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่าเราจะแจกอะไรกันไป สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกทำคลิปแจก ห้าสิบ บอลฮะฉลอง ห้าร้อย sub กันนั่นเองนะครับ ซึ่งคือช่องของผมมัน ห้าร้อย sub แล้วนะ เราก็จะมาแจกกันเป็น ห้าสิบ บอลนะฮะท่านผู้ชมกติกานะก็มีอยู่ว่าฟังให้ดีๆนะคะ กติกามีว่าอะไรนะ กติกาของเราคือให้ท่านผู้ชมนะครับกด subscribe นะ ไม่ใช่ผมไม่สามารถตรวจได้นะว่าใครกด subscribe แล้วนะ ผมสามารถตรวจได้นะให้ท่านผู้ชมนะครับ กด subscribe คลิปนี้เอาไว้นะ กด subscribe เอาไว้นะ แล้วก็กด ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้กดแค่ subscribe พอนะคะกด subscribe ช่องผมนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วแค่คอมเมนต์ว่าทำไม ทำไมถึง ทำไมถึงต้องการ ห้าสิบ บอนี้ฮะ เอาไปเพื่อไว้ทำอะไรนะ ห้าสิบ บอนี้เอาไปทำอะไรนั่นเองนะ แต่ก็ต้องคอมเมนต์มันด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะสุ่มเอาจากคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามด้วยนะ โอเค ฉลองห้าร้อย sub ก็ ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะ ก็อย่าลืมนะ แล้วหมดเขต หมดเขตวันที่ ยี่สิบสามนั่นเองนะครับ ยี่สิบสาม หรือว่าวันอังคารหน้านั่นเอง ยี่สิบสามนะคะ ณ เวลาเที่ยง ณ เวลาประมาณเที่ยงตรงนะคะ เที่ยงตรง วันที่ ยี่สิบสาม นะ เราจะหมดเขตกันแล้วนะครับ โอเคนะ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะทุกคน ห้าสิบบอลเลยนะ เฮ้ย ไม่ได้น้อยนะเฮ้ย ห้าสิบบอลเลยนะ ห้าสิบบอลเลยนะ โอเคนะฮะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย สวัสดีฮะ